นายกรัฐมนตรีเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศนะคะ โดยเริ่มจากการไปที่นครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีโอกาสได้พบกับชุมชนคนไทยในสหรัฐ ก่อนที่จะเดินทางไปประชุมเอเปกครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่กรุงลิมาประเทศเปรู ชักชวนให้นักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และคณะออกเดินทางไปยังกรุงลิมา สาธารณรัฐเปรู และพบกับนางดีน่าเอซิเลียโบโลเต เซการา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเปรู เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก นายกรัฐมนตรีได้แสดงความยินดีต่อความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเอเปกของเปรู และพร้อมที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างไทยกับเปรูในทุกมิติ อาทิการผลักดันการเจรจาความตกลงการค้าเสรี หรือ เอฟ ที เอ ไทยเปรู ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปัจจุบันได้บรรลุความตกลงไปแล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จของเปรูในการเปิดท่าเรือชันเค ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เปรูเป็นประตูการค้าในภูมิภาคละตินอเมริกา โดยประเทศไทยเองก็มีโครงการ Land Bridge ที่มุ่งหวังให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจทำให้ไทยกลายเป็นประตูการค้าในภูมิภาคอาเซียนได้ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เชิญชวนให้ประเทศเปรูเข้ามาลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะสาขาที่ฝ่ายเปรูมีศักยภาพ และสอดคล้องกับอุตสาหกรรมเป้าหมาย เช่นซูเปอร์ฟู้ด รวมทั้งยังยินดีที่ทราบว่าซอฟต์พาวเวอร์ของไทย เช่นอาหาร ซีรีส์ เพลง T-Pop เป็นที่นิยมของคนเปรู ซึ่งสามารถต่อยอดร่วมกันได้เช่นเดียวกัน
For hosting this dinner. I really have um, a very good impression with all the Peru products, and um, I had a chance to um, go to the market last night as well, um, yesterday as well. So I find that it's quite similar, right? one eighty degree. So, but the culture is very rich and um, it's very similar. Um, it's gonna worth the trip. So I hope that we can all have a chance to talk more, like about investment, about business, about learning the cultures together, soft power, businesses, everything. Let's just have more fun. Thank you. <laughs>